โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบแปด เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ สิบแปด เดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าเก้าห้า คำพูดอันสูงส่งที่พูดโดยอแวกบับดาดาในโอกาสอันเป็นมงคลในพิธีเปิดยานสโลวาในวันที่ สิบแปด เดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าเก้าห้า
Occasion
วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยความรัก บัพดาดาผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความรักได้มาพบปะลูกๆที่รักอย่างสุดซึ้งของท่าน ลูกๆผู้ที่หลอมอยู่ในความรัก ลูกๆผู้ที่ดูดซับอยู่ในความรัก ลูกๆที่รักอย่างสุดซึ้ง ลูกๆที่หลอมอยู่ในความรัก และลูกๆที่ดูดซับอยู่ในความรักของท่าน บัพดาดานั้นได้ฟังเพลงแห่งความรักของทุกๆคนแล้วก็จะทำเช่นนั้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ได้เห็นความรักของลูกทุกคน พ่อก็ยังร้องเพลง ว้าว ลูกๆที่รักของพ่อว้าว ลูกๆนั้นได้ทำวันนี้เป็นวันของพลัง เป็นวันของการทำงานรับใช้ทางปฏิบัติผ่านรูปแบบที่มีตัวตน และก็จะทำเช่นนั้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ พ่อบรามาก็ยังได้ร้องเพลงสรรเสริญลูกๆ แต่ผ่านรูปแบบที่มีตัวตน และรูปแบบอแวก เขากำลังให้ประสบการณ์ ของความใกล้ชิดและการเป็นเพื่อนพิเศษกับลูกๆ ลูกๆนั้นไม่ได้รู้สึกหรือว่าพ่อนั้นอยู่กับลูก ลูกนั้นรู้สึกถึงมันไหม ลูกนั้นถือกำเนิดอยู่ด้วยกัน ลูกนั้นได้เป็นเพื่อนร่วมทางในการทำงานรับใช้อยู่ด้วยกัน และลูกก็จะไปบ้านด้วยกัน และลูกก็จะอยู่ด้วยกันในอนาคตด้วย พ่อบรามาก็เช่นกันไม่ชอบที่จะอยู่คนเดียว ลูกลูกลูกรู้สึกไหมว่าลูกนั้นอยู่คนเดียว ลูกนั้นอยู่ด้วยกัน ลูกนั้นจะคงอยู่ด้วยกัน ลูกนั้นจะกลับไปด้วยกัน แล้วลูกก็จะปกครองด้วยกัน ลูกลูกจะให้ชิปบานั้นได้พักผ่อน แล้วพ่อบรามานั้นก็จะปกครองอยู่กับลูก ลูกนั้นจดจำอาณาจักรของลูกไหม วันนี้ลูกนั้นเป็นผู้รับใช้แล้วพรุ่งนี้ลูกก็จะมีสิทธิ์ในอาณาจักร ลูกสามารถเห็นอาณาจักรของลูกอยู่เบื้องหน้าลูกแล้วมิใช่หรือ สถานที่ของอาณาจักรสวรรค์ของลูก และร่างกายที่สูงส่งของสวรรค์ของลูกนั้นอยู่เบื้องหน้าลูกๆทั้งหลายอย่างชัดเจนแล้วมิใช่หรือ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้
You can see the kingdom
ขอให้ลูกจบสิ้นใยของความคิดที่อ่อนแอแล้วจงมาเป็นผู้ที่ดวงญาณที่เป็นอิสระ
and the divine questions of
เป็นอิสระจากบ่วงพันธะของการพึ่งพิงต่างๆขอให้ลูกจบสิ้นใยของความคิดที่อ่อนแอ
clear in front of Bap Dada's blessing
ต่างๆแล้วจงมาเป็น
today
ดวงญาณที่เป็นอิสระเป็นอิสระจากบ่วงพันธะ
finish any thoughts
ของการพึ่งพิงต่างๆบ่วงพันธะของ
independent soul,
การพึ่งพิงของลูกนั้นคือใยของความคิดที่อ่อนแอ
free from the bondage May you finish any web
อยู่ในจิตใจของลูกเอง
of weak
นี่คือใย จาก
and become an independent soul, free from the bondage of
รูปแบบ ของคำถาม
dependency.
เมื่อคำถามเกิดขึ้น
The bondage of dependency is the web
อะไรจะเกิดขึ้น ฉันไม่รู้
of weak thoughts
มันจะ
own
ไม่เป็นเช่นนั้นไหม
comes in the form of
มันได้สร้างใย
when the questions arise,
บามินในยุคบรรจบพบกัน
what will happen?
ควรเพียงแต่มี
I don't know.
ค
Will it not be like this?
วาม คิดที่เต็มไปด้วยพลังเดียวนี้
It's a web.
อะไรเกิดขึ้น จะเป็นประโยชน์
Confluence comes
มันจะ
should just have this one thought,
สูงส่งและก็ดีที่สุด
whatever happens will be beneficial.
ให้จบ สิ้นใย ด้วยความคิดที่เต็มไปด้วยพลังนี้ แล้วลูกก็จะมาเป็นอิสระ เป็นดวงญาณอิสระผู้ที่จะเป็น
Finish
อิสระจากบ่วงพันธะทั้งหลาย
this you will become
คติพจน์ในวันนี้ รูปแบบทางปฏิบัติของดวงญาณญาณีและดวงญาณโยคีคือความอ่อนน้อมถ่อมตนและไร้ความกลัว
free from all. Slogan is form Jnani Yogi soul
รูปแบบทางปฏิบัติของดวงญาณญาณีและดวงญาณโยคี
humility and form
คือการ
Jnani
อยู่อย่างอ่อนน้อมถ่อมตนและไร้ความกลัวอัจฉะโอมชานติ
humility Acha, Om Shanti.